สวัสดีครับวันนี้นะครับจะมานำเสนอ ห้ามพลาด3ข้อในการเพาะไก่นะครับว่า ในการเพาะไก่ ต้องทำยังไงนะครับเราถึงจะได้ไก่เก่งไก่ ตามจินตนาการของเรานะครับ มาดู ข้อที่1นะครับ ข้อที่1ก็คือเรา <coughs> ต้องเลือกนะครับว่าเราชอบไก่อะไรนะครับไก่พม่า หรือไก่เชิงนะครับ ให้เราเลือกเลยเรา ถนัดไก่เชิงหรือไก่พม่านะครับ เป็นสิ่งสำคัญนะครับเพราะว่าถ้าเราไม่รักในการเพาะไก่ มันก็จะออกมาไม่ดีนะครับไม่รู้จะเลือกเชิงหรือพม่านะครับ ข้อที่1ข้อที่2นะครับ ในการเพาะไก่นะครับ มีความจำเป็นอย่างยิ่งนะครับก็คือ พ่อไก่ กับแม่ไก่ต้องมี ชั้นเชิงคล้ายๆกันนะครับอย่างเช่นไก่เชิงนะครับ ไก่ทุบหลังนะครับพ่อเป็นไก่ทุบหลัง แม่ก็ต้องเอาไก่ทุบหลังนะครับ พ่อ กอดมุดมัดแม่ก็ต้องเอากอดมุดมัดนะครับ หรือจะเป็นพม่านะครับ พม่าก็จะเป็น ไก่หน้างอนอย่างนี้ เราก็ต้องเอาไก่หน้างอนหรือไก่ อยู่ หน้าคางนะครับไก่ที่มันเป็นเชิงบนเหมือนกันนำมาผสมกันนะครับ เอาเชิงใกล้ๆเคียงกันนะครับ สำหรับ ข้อที่3นะครับเป็นสิ่งจำเป็นนะครับ ไก่ บางครั้งนะครับ จิตใจไม่ดี ไม่เหนียวนะครับ เวลาโดนตีโดนทุบ ก็ออกง่ายๆนะครับ ข้อที่3นี่ อยากจะแนะนำว่าเอาไก่ที่มีจิตใจดีๆนะครับ ไก่เหนียวๆไว้ก่อนนะครับ จะสังเกตง่ายๆไก่ที่บางตัวนะครับไก่เชิงนะครับ พอ ตีเขานะครับตีไปตีมาออกน้ำเย็นก็มีนะครับ ไก่พม่าก็เหมือนกันนะครับ ไก่พม่า ตีไปตีมาเขาหักครั้งเดียวก็ไปเลยนะครับมันก็ไม่ดีนะครับ ซึ่ง3สิ่งนี้นะครับก็ควรมีไว้นะครับ เดี๋ยวจะทบทวนให้ฟังนะครับว่า มีอะไรบ้างก็คือ1 ชอบไก่ลักษณะไหนนะครับ ไก่พม่าหรือไก่เชิง 2. ชั้นเชิงใกล้เคียงกันนะครับ เราจะเอาชั้นเชิงไหนก็เลือกเอานะครับ อันดับ 3 ก็คือความเหนียวความทนนะครับ เป็นสิ่งสำคัญนะครับ อยากจะแนะนำน้องๆมือใหม่นะครับ ว่าในการเพาะไก่ อยากจะให้มันออกมาแบบไหน นำไปปฏิบัติได้นำไปต่อยอดได้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงแค่นี้ครับ ขอบคุณครับ